เจนุชสวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับเจนุชครับผมครับสวัสดีครับวันนี้มากันหลายช่องนะครับผมมาตามนัดเนาะเจนุชเนาะ
โอ้โห
โอ้ยหน้าตาเหมือนคนจะถูกหวยนะ
ใช่ไหม อ่า
หงอหงงอเฮงผิวพรรณดีนี่ช่วงนี้ดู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 
โอ้ อยู่แล้วล่ะอยู่แล้ว
<laughs>
อยู่แล้ว
รอบก่อนเป็นความฝันของเจนุชนะครับเนาะ
แม่น
เป็นความฝันว่าไปเมืองผีใช่ไหมครับผมวันนี้เรามาตามนัดคือเลขลับ แฟนฝรั่ง
แฟนฝรั่งใช่
เป็นเพื่อนของเจนุชใช่ไหมครับ
ใช่
ก่อนที่เราจะไปฟังตัวเลขกันคือ ต้องขออนุญาตนะครับขออนุญาต เจ้าของแนวทางตัวเลขนะครับเนาะที่อยู่ประเทศไหนครับเจ๊
อังกฤษ
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมที่ได้ส่งตัวเลขมานะครับงวดที่แล้วเนี่ยเขาถูกไหมครับเพราะว่าเราเพิ่งจะได้มาทำ
โอ้ยเพราะว่างวดที่แล้ว อันเขาบ่ได้ซื้อเลยล่ะเขาบ่ได้ซื้อหลาย
อ่า
เออเขาได้อยู่แต่ว่าเขาซื้อบ่หลาย
เขาถูกตัวไหนเจ๊
เขาซื้อ52
โอ้แต่เขาก็ไม่ได้ส่งมาให้เจ๊ใช่ไหม
บ่
อืม
วันนี้เขาเกิดคือคืนอิหยังคือขึ้นไม่แล้ว
คึกแบบไหนเจ๊
แบบคึกคืนเขาคึกคักเขาล่ะ
คึกคัก
เออคึกคัก
โอ้คึกคักก็
อืม
อยากปล่อยแล้ว <laughs> ปานกินเหล้าด้วยพอแล้วก็แล้วเสีย
เออเป็นเพื่อนสนิทป่ะเจ๊
เพื่อนสนิทนั่นล่ะ
ว้าวโอ้
คือจังไดคือจังไดก็คือพ่อเลขกับนั่นว่า
อ๋อ
อืม
สมองเขามีแต่เลขซุมื้อนี้
เขาทำงานอะไรครับผม
<laughs> เขาทำงานนั่นเป็นแม่บ้าน
เป็นแม่บ้าน
แม่น
แต่ดูลักษณะเจนุชช่วงนี้หงอเฮงดี ก็
อ่า
ขนาดรอบที่ผ่านมาเจนุชก็ฟันมาดูดูสิดูสิ
โอ้ฟันน่ะเนาะ สิเหลือติ
<laughs>
<laughs> เอาแบบน้อยๆเลยนะ
เออ งวดนี้คือมั่นใจเลยใช่ไหมสำหรับเลขเจนุช
โอ้คือถ้าความรู้สึกถ้าแบบเนี้ย แน่นอน
อ
อืม
มันจะต่างกันอยู่
ืม
คือเลขแฟนฝรั่งนี่เขาส่งมาเมื่อไหร่เจนุช
ส่งมาเมื่อคืนนี่
อืม
อ๋อ
ส่งมาเมื่อคืน
ช่วงกี่ทุ่มครับ
ประมาณเที่ยงคืน
เอาเจนุชนั่งคุยคุยกันจนถึงเที่ยงคืนเลยเหรอ
เที่ยงคืนเพราะว่าเขาเลิกงานเที่ยงคืนเขาเลิกงานบ้านเขาก็ประมาณ6
อืม มัน
โมงแลงบ้านเขา
เวลาเขาจะกับเวลาเราจะไม่เหมือนกัน้เนาะ
โอ
ใช่ บ้านเฮานี่6 ทุ่มบ้านเขา6 โมงแลง
เออ
โอ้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 เวลามันไม่ตรงกัน
เว เวลามันจะไม่ตรงกัน
เวลามันคือกัน
โอ้ครับผม แล้วพอได้ตัวเลขปุ๊บเจนุชฝันดีไหม
โอ้ <laughs> ฝันดีเด้
ฝันไหม ฝันแบบไหนเจ๊
โอ้เมื่อคืนฝัน
พอได้เลขชุดนี้มาเนี่ยครับ
ฝัน ฝันว่าได้แบบได้นะ ไปเที่ยวอะละไปเที่ยวมาไปเที่ยว
อืม
เออ
ไปเที่ยวแล้วผู้หญิง ไปกับผู้หญิงคนหนึ่งเขาเลยบอกว่า
อืม
ไป เอาผู้หญิงคนหนึ่งเนาะแล้วก็เขาก็บอกว่า เขาว่าพี่ไม่มีตังค์ให้นะคนว่าพี่แต่มีแต่ตังค์20แบงค์20เอาไหมคนว่าแล้วว่าเอาอยู่เลยว่าสิ
อืม
อืม
ในกระเป๋าเนี่ยมีแต่แบงค์เศร้าไหมเป็นปึกๆเลยไหมแบงค์เศร้า
เนอะ ครับ
อืม
พอดีก็เลยมาโอ้เลยว่าสิ ก็เลยฝันได้เลขปั๊บก็ฝันเลย
โอ้ฝันว่าเขาเอาแบงค์20มาให้เจนุชแล้วเจนุชได้เอาไหมครับผม
แมน เอาปึกไงเลยเอา
โอ้แสดงว่าเลขชุดนี้นี่เข้าใช่ไหมฮะ
คิดว่านะได้อยู่แล้วล่ะเนี่ย้
โอ ครับเอาเพื่อการ
มีแต่แบ่งเศร้าไหม
ไม่ให้เสียเวลานะครับเนาะครับขอชมตัวเลขหน่อยครับเจนุชครับเจนุชยกสูงๆหน่อยนะ
นี่
โอ้ครับ
อืม
อันนี้นะครับผมเป็นตัวเลข เลข แฟนฝรั่งใช่ไหมครับผม
แมน
คือเลข3ตัวคือบนเลข2ตัวนี่คือล่างใช่ไหมฮะ
อันนี้แมนอยู่
อืม
เอาไหนมาแค่นี้
ครับ 548078คือย้ำว่าเป็นเลขของเพื่อนเจนุชนะครับผมไม่ใช่เลขเจนุชเนาะ
แมน
แล้วที่ฝันว่า20เนี่ยเอาไหมครับเจนุชครับ
20นี่
อ่า
เอาอยู่นี่ล่ะ
เอาเขียนไว้หน่อยก็ดีเนาะ20เนาะเจนุชเนาะ
นี่เราได้วะ
ปากกานู่นนะครับผม เขียนเจนุชเขียนนะครับ20มาเดี๋ยวเขียนให้ก็ได้ครับ
20
20นะฮะ ตัวเลขนะครับผมเอาเจนุชยกตัวเลขโชว์ก่อน นะครับ2ตัวเลขเลขลับแฟนฝรั่งนะครับเนาะครับส่วนเจนุชฝันเพิ่มเติมคือว่าได้แบงค์20นะครับ นี่นะฮะเลขลับแฟนฝรั่งนะครับ
งวดนี้เพิ่นมั่นใจว่าสิเข้าบ่เจนุช
มั่นใจได้ล่ะ
อันนี้บ่เกี่ยวกับเจนุชแม่นบ่ค่ะ
บ่เกี่ยว
ของเจนุชมีแต่20บ่
แมน
อันนี้เป็นเพื่อนของเจนุสนะ
ที่เพิ่มเนาะ
ครับผม
เพิ่นอยู่ประเทศใดก็เจนุชเพิ่นส่งมา
อังกฤษ
อังกฤษ นะคะ
เป็นหมู่กันจักปีอะค่ะ
โอ้ไป20 กว่าปีแล้ววะ
อ
อืืม
ม
แต่กี้เจนุชก็ได้แฟนฝรั่งคือกัน
แมน
อืม
ถอยหลังไปอีกจักหน่อยก็ได้เออมันสิ
อ
อ่า
พอดี
ืม
นี่นะครับ
แต่กี้ก็ได้ต่างคนต่างได้
แมน
บัดนี้แฟนเจนุชไปไส
มันเจ้าของตาย
ฮะ
เขาบินเจ้าของตาย
แฟนเจนุชเสีย
แฟนเจนุชเสีย
แมนเสีย
เสีย
นะครับ
อ๋อแฟนเจนุชเสียหลายปีแล้วบ่ค่ะ
ได้22 ปีแล้ว
อื
อันประเทศใดแฟนเจนุช
ม
อังกฤษด้วยกัน
อืมเจนุชก็เลย บ่ได้เป็นแฟนฝรั่งนำเขา
บ่ ก็เลยบอกเลย
เลยเป็นไม้
เออก็เลยบอกอีก
<laughs> เจนุชก็หาแนวทางอย่างเดียว
เว้าอีก
หาแนวทางอย่างเดียว
ซื้อแต่เลขติบัดนี้เจนุช
หาเลขเดินเบอร์หาเลข หาจอบนั่นจอบนี่ด้วยมันนี่
โอ
หาเบิ่งเลขด้วยมันนี่
้ แสดงว่าเจนุชนี่ก็ถูกบ่อยเหมือนกันใช่ไหมครับ
ถูอยู่
เออ
บ่เศร้าซื้อง่ายบ่เจนุชเนี่ย
บ่ มันอยู่ในสายเลือดหมดแล้ว
ครับ คือวันนี้
คนมักได้ก็มักคือเก่าแหละ
<laughs>
อันนี้เป็น หมู่ของเจนุช
แม่น
อย่าหายเด้อบ่แม่นเลขเจนุชเด้อนี่
บ่แม่นเลข
คันมักจังตามมักของเจนุชก็ตามเจนุช
แม่น
ครับ
อืม
อันนี้ของหมู่ต่างหากบ่เกี่ยวกัน
เพิ่นฝากให้เจนุชมาปล่อยแม่นบ่ค่ะ
แม่นเพิ่นฝากให้มาปล่อยให้
อื
เพิ่นก็สิมีรางวัลอยู่หั่นล่ะถ้าถูกก็ได้
ม อ๋อเพิ่นฝากเจนุชปล่อยให้เพิ่นสิแก้มือว่าซั่นเถาะ
แม่น
ครับ
งวดที่แล้วเราถูกบ่
ถูกอยู่แต่ว่าถูกบ่หลายแล้วก็ซื้อบ่เล่นแล้วก็บ่นั่นปานใดแล้วก็เลย คิด คิดอีกล่ะคึกคักขึ้นมาอีกล่ะ
อืมถูกหน่อยๆมาอีกแล้ว
ปล่อยอีกแล้วว่าซั่นโอ้
คืออยากจะส่งมาให้แล้ว
แม่น
อืมเอาโชว์ตัวเลขอีกสักรอบนะครับเจนุชครับผมให้ FC ได้แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ ครับ ยกถอยหลังหน่อยครับถอยหลังหน่อยฮะโอ
อ
พอดีพอดี
เค
ืม
พอดีครับ ครับก็มี548 078 79 80 90 42ก็36มีชุดเน้นให้ไหมครับผมเพื่อนได้เน้นไหมครับว่าตัวไหนที่เน้นพิเศษครับผม
นี่เด้
อ๋อ
79ดีครับเจ๊
ได้
เลข3ตัวเน้นตัวไหนครับ
เลขสามตัวบ่
ครับ
นี่
078 กับ79
อืม อืม
แม่น
อ๋อที่ส่งให้เจนุชบอกว่าเน้นตัวนี้เลยใช่ไหมครับ
บ่นี่ล่ะนี่ล่ะเนี่ย คนเน้นตัวนี้ก็ตัวนี้
อืม
สองตัว
ครับผม เอาเป็นแนวทางนะครับเนาะครับเป็นแนวทางก็ต้องขอขอบคุณนะฮะ เพื่อนเจนุชนะครับที่ส่งแนวทางมาฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านนะครับผมเจนุชยกขึ้นอีกสักหน่อยครับผม ครับ แนวทางตัวเลขนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณเจนุชนะครับสำหรับแนวทางเลขลับแฟนฝรั่งนะครับผมครับ เอา แค่นี้แหละครับผม ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของเจนุชนะครับผมเป็นแนวทางของเจนุชเป็นเลขลับแฟนฝรั่งนะครับ FC ครับผมยังไงก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะครับที่ได้เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับผมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ